นี่คืองูก้นขบ เป็นหนึ่งในงูไทยที่ถูกคนเข้าใจผิดบ่อยมาก และนี่คือก้นของน้องค่ะ
น่ารักตะมุตะมิ
บางคนก็เรียกเขาว่างูสองหัวหัวกับตูดนี่หน้าตาคล้ายกันเลยบางคนบอกว่าที่ตูดของน้องตุยๆนี้เพราะว่ามันมีเหล็กในกันใหญ่แล้วนี่งูนะไม่ใช่ผึ้งสมควรให้คนเขากลัวอยู่หรอกดูมันขู่สิ
เพราะ บาง ไป ก็
โชว์ตูดไปหนึ่งกลุ่มทรงเหมือนหางแมงป่องมองเผินๆนึกว่าแผ่แม่แบ้ความจริงแล้วน้องเขาไม่มีพิษค่ะทุกคน
ทำ ถ้ามอง แต่
สารพัดเรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับเขาให้คนหมายหัวจะตีให้ตุยทั้งๆที่น้องเขาแค่โชว์ก้นที่พบตามธรรมชาติของเขาเป็นสีดำนะคะทางด้านซ้ายมือเลยส่วนสีขาวที่เราอุ้มอยู่นี้เป็นสีหายากจ้าน้องได้ทั่วไปตามที่ชื้นแฉะแล้วก็ใกล้แหล่งน้ำกินกบเขียดไส้เดือน
ทำ ทั้ง สี ส่วน พบ ชอบ
หรือแม้กระทั่งลูกงูพิษก็กินนะคะ นิสัยน่ารักค่ะใจดีด้วยเลยช้าๆ หน้าตาตะมุตะมินะคะ เหมือนยิ้มตลอดเวลา แถมทรงเขาเหมือนสายยางเลยค่ะ หัวแล้วก็ตูดในทรงเดียวกัน ถ้าพบเห็นกรุณาอย่าตีน้องนะคะ สงสารน้องมากบอกคือแค่โชว์ก้นโดนตีเฉยเลยที่สำคัญเขาช่วยลดประชากรลูกงูพิษได้ด้วยค่ะ
น้อง และ
เรามา save น้องงูก้นขบกันนะคะทุกคนถ้าใครยังไม่แน่ใจว่างูอะไรแนะนำลองโพสต์ถามในกลุ่มงูไทยอะไรก็ได้
หรือ แนะ
หรือเพจงูไทยรู้จักไว้ไม่เสียหายแอดมินน่ารักและให้ความรู้ดีมากค่ะมา
พี่ เรา
save น้องงูก้นขบกันนะคะ